เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับสิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับวันนี้ผมมีข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับที่เขาเปิดรับสมัครบุคคลภายนอกเข้าเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวนนะครับประจำปีพุทธศักราช 2562 นะครับ ตรงนี้นะครับเขารับเป็น ข้าราชการตำรวจในสายอำนวยการจำนวน 521 อัตรานะครับโดยเขารับคุณวุฒิประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนปลายหรือประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือเทียบเท่านะครับโดยในรายละเอียดต่างๆนั้นเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยนะครับวันนี้เขาได้ ประกาศรับสมัครนะครับเมื่อวันที่ 4 มีนาคมพุทธศักราช 2562 นะครับ โดยเขาจะรับสมัครตั้งแต่วันที่ 12 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 1 เมษายนพุทธศักราช 2562 นะครับในรายละเอียดมีตำแหน่งต่างๆดังนี้นะครับ 1. สังกัดกองบัญชาการศึกษานะครับจำนวน 162 อัตรานะครับปฏิบัติหน้าที่กลุ่มอำนวยการและสนับสนุนนะครับทำหน้าที่บัญชีและหน้าที่ธุรการนะครับรับทั้งเพศชายและเพศหญิงอายุระหว่าง 18-35 ปีบริบูรณ์นะครับ วุฒิการศึกษาปวช.ทางบัญชีเท่านั้นนะครับตำแหน่งต่อมานะครับสังกัดสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจจำนวน 100 อัตรานะครับกลุ่มงานอำนวยการและสนับสนุนทำหน้าที่วิทยาการรับเพศชายและเพศหญิงอายุระหว่าง 18-35 ปีบริบูรณ์นะครับวุฒิการศึกษาม.6 หรือปวช.ทุกสาขานะครับต่อมานะครับสังกัดสำนักเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารจำนวน 125 อัตรานะครับในกลุ่มงานเทคนิค ประกอบไปด้วย 1. ทำหน้าที่ช่างไฟฟ้าสื่อสารและหน้าที่พนักงานวิทยุจำนวน 90 อัตรารับเพศชายและหญิงอายุ 18-35 ปีบริบูรณ์นะครับ วุฒิการศึกษาปวช.ช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์ช่างวิทยุหรือช่างโทรคมนาคม 2. ทำหน้าที่ควบคุมเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวน 15 อัตรา รับเพศชายหรือหญิงอายุ 18-35 ปีบริบูรณ์นะครับวุฒิการศึกษาปวช.ช่างยนต์ช่างกลโรงงานช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์ช่างวิทยุและโทรคมนาคมหรือคอมพิวเตอร์นะครับ 3 ก็คือทำหน้าที่เป็นพลขับจำนวน 20 อัตรารับเพศชายนะครับอายุ 18-35 ปีบริบูรณ์ วุฒิการศึกษา ปวช ทุกสาขาต้องมีใบอนุญาตขับรถยนต์นะครับ ใน 3 ตำแหน่งนี้นะครับ สังกัดสำนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ ต่อมานะครับ สังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับจำนวน 134 อัตรานะครับ ในกลุ่มสายงานปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามทำหน้าที่ดับเพลิง รับเพศชายนะครับ อายุ 18-27 ปีบริบูรณ์ รับวุฒิปวช ทุกสาขานะครับ และนี่ก็คือในเรื่องของการประกาศรับบุคคลภายนอกนะครับ เข้าเป็นตำรวจในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ซึ่งวันนี้เขารับในสายอำนวยการถึง 521 อัตรานะครับ แล้วก็รับระหว่างวันที่ 12 มีนาคมถึง 1 เมษายน พุทธศักราช 2562 นะครับสำหรับ ท่านที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ แล้วก็สามารถสมัครได้นะครับ ตามวันเวลาที่กำหนดนะครับครับ และตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังมองหางานอยู่พอสมควรนะครับ หรือท่านที่มีเพื่อนมีญาตินะครับ มีบุตรหลานที่กำลังมองหางานราชการอยู่นะครับ อยากจะสมัครเข้าเป็นข้าราชการในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันส่งต่อข้อมูลไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านพอสมควรนะครับสำหรับท่านที่อยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์นะครับ ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารกับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงแต่ท่านกดติดตามนะครับ เท่านี้ท่านก็ไม่พลาดที่จะรับทราบข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับเราในคลิปต่อๆไปแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ